Hello，大家好，欢迎你们来看 Giftsza Channel。今天我们来将介绍中文书籍和轻松自己中文的技巧。好，现在开始了。สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Giftsza Channel นะคะ วันนี้กิฟก็จะมาแนะนำหนังสือภาษาจีน แล้วก็เทคนิคการจำคำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องดูพินอิน เพียงแค่ดูตัวจีนเนี่ยเราก็สามารถอ่านออกได้เลย และกิฟก็เชื่อว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ให้แก่ คนที่กำลังเรียนภาษาจีนนะคะ หรือว่า กำลังเริ่มเรียนภาษาจีน ไม่รอช้ากันดีกว่า เดี๋ยว กิฟจะเริ่มรีวิวหนังสือเล่มนี้เลยเนาะ หนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่า 汉语语法 ค่ะ เป็นหนังสือไวยากรณ์ภาษาจีน ฮั่นหยู่สองตัวนี้นะคะ แปลว่า ภาษาจีน หยู่ฝา สองตัวนี้นะคะ แปลว่าไวยากรณ์ค่ะ รวมกันก็คือไวยากรณ์ภาษาจีน ซึ่งตัวด้านล่างหนังสือนะคะ เขาก็มีแปลไว้ให้แล้วนี่ เป็นหนังสือไวยากรณ์ภาษาจีนสำหรับคนไทยนะคะ เห็นหัวมุมด้านขวามือของกิฟไหมคะ เขาจะเขียนว่า
外国人实用 มันจะแปลว่า หนังสือสำหรับชาวต่างชาตินะคะ อันนี้เขาก็บอกไว้ชัดเจนเลย
เล่มนี้นะคะ มีทั้งหมดสองเล่มด้วยกัน คือ ตัวเล่มสีขาว เป็นตัวรวบรวมไวยากรณ์ แล้วก็คำศัพท์ความหมายภาษาจีนต่างๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ เป็นตัว เลี่ยงฉีเปิ่น ก็คือแบบฝึกหัดนะคะ เลี่ยงฉีแปลว่าแบบฝึกหัด เปิ่นแปลว่าหนังสือ โอเค มีทั้งหมดสองเล่มด้วยกันนะคะ สองเล่มนี้นะคะ แต่งโดยอาจารย์ชาวจีนนะคะ แล้วก็เรียบเรียงโดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง สองเล่มนี้คือจัดพิมพ์เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ราคารวมก็คือ ห้าร้อยสิบห้า บาท ได้ทั้งหมดสองเล่ม ซึ่งกิฟคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่ หรือว่ากำลังจะไปสอบ เอช เอส เค เนี่ย ก็สามารถใช้สองเล่มนี้ได้เลยภาษาจีนอยู่หรือว่ากำลังจะไปสอบเนี่ย สามารถใช้ได้ เพราะว่า สอบ เอช เอส เค เนอะ พวก part สุดท้ายอย่างเงี้ย มันจะมีให้เรียงประโยคหรือว่า ให้แต่งประโยค ซึ่งถ้าเราไม่รู้ไวยากรณ์เนี่ย บอกเลยว่า เราจะแต่งประโยคไม่ได้ แล้วคะแนนข้อนั้นก็จะหายไปทันที ไวยากรณ์ภาษาจีนเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ โอเค สองเล่มนี้เนาะ หาซื้อได้ Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้ค่ะ หรือว่า สั่งตรงจากสำนักพิมพ์เลยก็ได้นะคะ โอเค จบการแนะนำหนังสือภาษาจีนไป ต่อมานะคะ เราก็จะมา แนะนำวิธีการท่องจำคำศัพท์ภาษาจีน กิฟก็จะมาแนะนำวิธีการท่องศัพท์ภาษาจีนนะคะ วิธีจำตัวจีนแบบไม่ต้องดูพิงอิน เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่แบบชอบดูซีรีส์นะ อันนี้กิฟแนะนำเลยนะ กิฟลองมาแล้ว แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ ตอนเราดูซีรีส์ใช่ไหม ก็ขอให้เราอะเปิด ซับตัวจีน แล้วก็พยายามดูภาษาจีน แล้วก็ดูตัวแปลภาษาไทยที่เขาขึ้นให้ พยายามดูว่าตัวนี้แปลว่าอะไร ตัวนี้แปลว่าอะไร ส่วนคำไหนนะคะที่เรา ไม่รู้ความหมายหรือไม่สามารถอ่านได้นะคะ ก็ให้จดลงสมุด แล้วก็เขียนคำแปลไว้ แล้วก็มาคัด คัดเสร็จนะคะ แล้วก็เป้ยค่ะ เป้ยตัวนี้นะคะ แปลว่าท่องจำ พอเป้ยแล้วก็จะสามารถจำภาษาจีนตัวจีนได้นะคะ อย่างเช่นตัวไหนนะคะที่เราสามารถอ่านได้แล้วเนี่ย เราก็พยายามปิดพิงอิน แล้วก็พยายามดูตัวจีนให้มาก อย่าดูพิงอินเยอะ โอเค หวังว่าวิธีที่กิฟแนะนำไปเนาะ จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคน วันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย